สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนการแกงหน่อไม้ต่อนะคะ แอดสิแกงหน่อไม้เอาไปกินอยู่ที่นานะคะ อันนี้ข้าวเหนียวแช่โขลกใส่พริกนะคะ พริกสดกับพริกแห้งนะคะ นี่น้ำยานางคั้น คั้นด้วยมือ สดๆ เลยนะคะ มีผักอันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ซื้อมา ยอดบวบงามมาก 10 บาทนะคะนี่ ยอดบวบล้างเรียบร้อย แล้วก็ผักสะแงงนา แล้วก็ผักหวานที่เก็บมาจากนานิดนึง ผักหวานบ้าน นี่มีเห็ดด้วยนะ เห็ดขม เห็ดยูคานะคะ ที่ไปเก็บมานะคะ นึ่ง ต้ม ใส่ถุง ใส่ฟรีซไว้นะคะ เอามาละลายน้ำนะคะ มีเห็ดเผาะด้วยนะคะ ถุงหนึ่ง ละลายน้ำเรียบร้อย นี่ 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 สิใส่แกงหน่อไม้นะคะ ต้มน้ำเดียวนะคะ น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวจะแกงเลยนะคะ ทีนี้ แกงเท่าที่หามาได้นะคะ หน่อไม้นะคะ ไม่เน้นหน่อไม้นะคะ เน้นเครื่องเคียงนะคะ ใส่ลงไปให้ละลายในนี้เลย เห็ดขม เห็ดเผาะ เห็ดเผาะยังบ่ละลายเลย ลงไปโลด เดี๋ยวก็ละลายเอง คนหม้อบ่อยๆ นะคะ ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดหม้อนะคะ ข้าวเบือสิได้บ่ติดหม้อนะคะพี่น้อง วันนี้มีหมึกด้วยนะคะ หมึกแห้งนะคะ ซื้อมานะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเพิ่มความนัว ใส่ลงไปเลย ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ผงนัวนะคะ และใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันลดความขมลงบ้างเนาะ ได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ ผักของเฮาค่ะ ใส่ลงไปเลย พร้อมๆ กันนี่แหละ ผักสะแงงนาซื้อมานะคะ ยอดบวบก็ซื้อมา จากตลาด พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟแม่กับป้าออนที่นา แล้วก็ปู่ผ่องอยู่ที่บ้านนะคะ FC มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นานะคะ หน้าตาดีป่ะพี่น้องเลย แกงหน่อไม้ มื้อเที่ยง แต่บ่าย 2 โมงกว่าละ แซ่บคักค่ะแซ่บแซ่บแบบขมๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวจะตัก ให้พ่อนะคะ พ่อกินอยู่ที่บ้านนะคะ แอดจะไปกินที่นากับแม่กับป้าอ่อน
คลิปหนึ่งมันมานั่ง
เดี๋ยวสิโทรไปถามเพิ่น ปู่ผ่องนั่งกินอยู่คนเดียวนะคะกินข้าวเย็นอยู่ตั้งดน แซ่บอยู่บ่
อืม
ไม่กินเที่ยง บ่าย 3เดี๋ยวสิไปหน้าก่อนมาเนี่ยสิแต่งออกไปก่อน ฮ้อนคักมื้อนี้โอ้เอา
ของคลิปตัวคลิปใหม่ๆอ่ะผมนั้นแล้วผู้แล้วออกไป
เดี๋ยวขอสิโทรไปถามมันก่อนเออ
คลิปแล้วก็เอาไป
ไปหน้ากันค่ะ FC มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาถึงหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวสิลงไปกินข้าวกับย่าพากับป้าอ่อนเด้อค่ะเด้อ ไป ติบข้าว น้ำ ซื้อน้ำมา กับติบข้าว ลงไปลุยกันค่ะ เอามาห้องอันนี้ได้นี่ จักแซ่บบ่แซ่บกินโลด พ่อใหญ่พ่องก็กินละพ่อยังไม่ได้กินเลย
แต่ก็กินกับ ทอดมันกินแล้วยังสิกินอยู่เด้อวะ
อ่ะล่าง
นี่เขาย้ายแล้วเหรอสามแถวในเบะเสียบเลย ลำมันบ่พออยู่เลยค่ะไปเอาลำมัน
โอ้ยยอมยุง
มาเด้อแอตตี้เอ้ยกินข้าวกับแกงเห็ดเส้นน้ำใหม่
เออแกงเห็ดใส่หน่อไม้อีหลีเพราะว่าหน่อไม้นิดเดียว ได้หน่อไม้น้อยเดียวนึง
เขาเที่ยง
ทั้งยุงทั้งงูเอ้ยเอ็นทั้งยุงทั้งอันแมงวันบาดนี่
มาแล้ว
ไผ
ไอ้นั่น
น้ำบ่พอดีเราไม่กินแกงหน่อไม้
บอกให้เอาอันน้ำมาพร้อมเด้อมา น้ำมาให้แม่น้ำแนวเอาน้ำแม่ไปถังหนึ่ง น้ำแม่เบิดกินแล้ว มื้อน่ะเอาลงสามถังไง บัดนี้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นบ่มีน้ำกินเพิ่นก็เลยมาขอนะ เลยถามว่าเพิ่นเอาลงหรือเอาลงแล้ว
เป็นจังไดเบแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
นี่มันทันได้ออกมันบ่เดะ
มันอร่อยและให้ปูน
บ่มี มันบ่ออกก่อนดิ
มันมาแล้วนะ ไปได้อยู่กอใดสัตว์มาใหม่ อืม
อยู่นั่นแหละ อยู่ข้างหน้านั่น
เนาะ
สองสามแหนงแล้วก็ไปได้อยู่นั่นสองตัดปอดตะเบเนาะ สองนอน้อยๆมันปรุงบ่ทันเนาะ ผมยายผ้าน่ะล่ะ ไปเสริมสวยอยู่บ่มื้ออื่นนะยาย
ยังยังมามา มายายเบิ่งแล้วนี่ ได้เลยห้อมห้อมยุ่งก็หลายแมงวันก็หลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์
เงี้ยนก็หลายว่ะยาย
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา
เงี้ยนก็หลาย
family ด้วยนะคะ
แมงวันก็หลายยุ่งก็หลายโอ้
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ฝามาอัดไว้แม่แม่ เดี๋ยว
ยำยาก แถวร่อนแถวโยก
บ่